นี่แหละถึงจะเป็นทริปเที่ยวที่ดีที่สุดสำหรับเราในตอนนี้
นี่บ้องเพชรนายมาเล่นน้ำกับฉันไหมเพื่อน ฉันไม่มีเพื่อนเล่นเลยนายมาเล่นกับฉันสินะ นะเพื่อน
โอเคครับกระโดดไปเร็วครับ
ผมรู้สึกไม่อยากจะลงไปเล่นน้ำเลยครับผมเพิ่งอาบน้ำมานะครับผมมันยืนดูก็ได้เกือบ เออเขาเล่นกันสนุกมากเลยครับ โอ้ยตก โอ้ยตก
อ้าวตกลงมาได้ไงครับเนี่ย
ไม่ได้ครับผมผมตกมาเออแต่ก็สนุกเหมือนกันเล่นไปเลยแล้วกันนะครับ
ฉันอยากเล่นจังเลยเดี๋ยวขอคิดท่ากระโดดแป๊บหนึ่งนะ เออท่านี้น่าจะได้แหละนะไปเลยเออเอออะไรใครปาเลยมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเจ็บไหนใครปามาฮะฉันเองทำไมเหรอฮะนายมีพัสดุมาส่งนะพัสดุอะไรฉันไม่ได้สั่งเลยเลยนะก็ไม่รู้อ่ะนายลองไปดูเองแล้วกันนะฉันจะไปเล่นน้ำก่อนละอย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ยอ่าพวกคุณมามีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยมีสิมีมีมีเลยนี่เป็นหุ่นที่นายสั่งมานะคุณชื่อกรีนใช่ไหมล่ะฉันชื่อกรีนแต่ฉันขอนึกก่อนนะว่าฉันสั่งอะไรไปอ๋อใช่ใช่ฉันสั่งไปงั้นก็ถูกคนแล้วล่ะแล้วฉันต้องทำอะไรต่อนะจากเนี้ยก็เอาตังมาให้ของไปก็อย่างนี้แหละแต่นายจ่ายตังไปแล้วก็เอาไปเลยบิดคมคมหาอย่างกับตัดต่อเลยเนี่ยแล้วมันต้องเปิดหุ่นยนต์ยังไงนะทางร้านก็ไม่ได้บอกด้วยงั้นก็อย่างนี้เลยกันเออเฮ้ยของจริงเอาตรงๆนะฉันก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะติดได้แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะพานายลงไปเล่นน้ำเองอะนะ
มันดูอันตรายมากเลย
ไปเถอะนะไม่งั้นฉันจะส่งนายแบบไม่ดีนะคุณกีนเอาอะไรมาเหรอครับเน
อย่าไปสนใจเลยเราไปเล่นน้ำกันดีกี่ว่า
ยฉันไม่สนหรอกว่าอันตรายไหมอะไปเลย
ไม่นะครับ
โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
อะไรนะครับเนี่ยดีนะไปโดนผมอะโอ้โอ้เจ็บมากเลยครับ
แย่จริงๆแย่จริงๆ พังไปแล้วแล้วเนี่ยฉันคิดว่ารุ่นนี้จะกันน้ำซะอีกเออแต่ทางร้านน่าจะมีประกันให้อ่ะนะโอเคงั้นฉันขอจับมือกับหุ่นยนต์หน่อยมาแบบสายน้ำโอ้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 เออเออเออตอนนี้ฉันไม่ขอสนโลกแล้วกันนะตอนนี้มันโคตรสบายในการเล่นน้ำแบบฉันเนี่ยเอ้ยเออข้าวโพดแมนนายเป็นไรแล้วคนอื่นเป็นไรอะ
โอ้ยไม่ต้องมายุ่งแล้วครับโบ